ตัวนี้เหรอ
เออกำลังอัดแล้ว
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
พี่สกายร้อง
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป ฉันแน่ใจ ไม่นานก็เช้า จับมือฉันไว้
ตอนนี้ก็ร้องแล้วพอคนนี้นะ
ไม่ต้องหวั่นไหว
สกายร้อง
กอดฉันไว้เธอ
ฟาร์มทำอะไรลูก
เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ